ครับก็ขอสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ชาวมือใหม่สองยาม เอ่อ ยามไหนดีนะฮะ เอฟ ซี ยามดึกแล้วกันนะครับ วันนี้ก็มีของเก่าของใหม่นะครับ มาส่องให้ดูกันนะครับ ประปรายนะครับ เอฟ ซี มาเปิดที่องค์แรกนะ จริงๆองค์นี้เคยลงไว้นานแล้วนะครับ เป็นพระสมเด็จนะ พิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อหา นะ ให้ เอฟ ซี ส่องกันเองนะครับ จริงก็สมเด็จเนี่ยผมน่าจะเหลือแค่องค์เดียวแล้วนะครับ ที่ ผมดูแล้วผมชอบนะ องค์นี้เปิดไว้ สามพัน บาทนะครับ นะ สมเด็จ ขนาดผมเล่นไม่เป็นนะ เอฟ ซี สมเด็จเนี่ย ผมดูนะ พวกเนื้อดู มวลสารก็ ดูไม่เหมือนองค์ที่ อ่า ผ่านตามานะครับ ต้องพูดว่าองค์ที่เคยผ่านตามา องค์นี้ก็เนี่ยตำหนิอะไรเขาได้หมดนะ ท่านใดที่ชอบสมเด็จก็เปิดไว้ สามพัน นะครับ ต่อมา อีกหนึ่งองค์นะครับ เป็นนางพญาพิมพ์เล็กนะครับ นางพญาพิมพ์เล็ก ชอบนะครับ พวกเนื้อดินที่ติดมวลสาร ผมดูเก่านะครับ องค์นี้เอาเปิด พันห้าร้อย พอนะ เม็ดเล็กแต่จิ๋วนะครับ พันห้าร้อย บาท แท้ดูง่ายนะครับ เนื้อดิน ท่านใดมีถูกใจชื่นชอบองค์ไหนนะครับ โทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก นะครับ ชุบวันนี้ส่องกันไวๆนะครับ ต่อมาเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะครับ จอบเล็ก หลวงพ่อเงิน วัดบางคลาน นะ สวยแท้ดูง่ายเลยนะครับ สภาพพิมพ์นี้ ท่านใดดูแล้วชื่นชอบนะครับ หรือถูกใจ เอาไม่แพงนะครับ เปิดไว้ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ พิมพ์จอบเล็ก นะครับ จอบเล็กแข้งตรง โอ้โห เนื้อหา สวยแท้นะครับ ดูง่าย ชึบ เนื้อหานี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ ต่อมาอีกองค์หนึ่ง องค์นี้เป็น พิมพ์ห้าชายนะครับ ไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่านะ ห้าชายนะ พิมพ์ หล่อล่ำนะครับ ได้มานานแล้ว นะครับ จีวรเด้งนะ เด้งคมสู้เลย องค์นี้เปิดเท่าไหร่ดี เปิด สองพัน สองพันห้าร้อย แล้วกันนะครับ เปิด สองพันห้าร้อย นะ ไม่รู้ว่าตอนแรกอาจจะเปิดสัก สองพันแปดร้อย นะ เดี๋ยวมีเศษนะ เปิด สองพัน ห้าร้อย บาทแล้วกัน ท่านใดชื่นชอบนะครับ ต่อรองได้ นะ เนื้อหาโคตรเก่าเลยนะ เอฟ ซี เนี่ย พอซูมดูดูเนื้อแล้ว เอฟ ซี จะเห็นเลยว่า เนื้อเขาเป็นยังไงนะครับ พิมพ์ขี้ตา ถูกใจชื่นชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ต่อมาองค์นี้ก็ หลวงพ่อกวยขี่ไก่นะครับ วันนี้เอาไม่แพงนะครับ เอาเท่าไหร่ดี เปิด สองพันห้าร้อย แล้วกันนะครับ ถูกใจชื่นชอบต่อรองได้นะครับหลวงพ่อกวยขี่ไก่ ชึบชึบเก่านะครับ สวยนะครับ พิมพ์ไก่เดิมๆเลย คมๆเลยนะครับ ได้สภาพไม่รู้นะ เอฟ ซี ผมได้เหมามานะ ช่วงนั้นนะครับ เหลืออยู่องค์สององค์นะครับ ต่อมาองค์นี้ปู่ทวดนะ ก็องค์สุดท้ายแล้วนะครับ ที่ยังอยู่นะ เป็นหลวงปู่ทวดนะ เนื้อว่านนะครับ ก้นอุดนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอุดอะไรนะ อุดกิ่งหรืออะไรนะ เอฟ ซี เนี่ย ผมก็เรียกไม่ถูกนะครับ สวยนะครับ สวยคมชัดลึกนะ เส้นหน้าผากยังอยู่นะ หน้าเดิมๆนะ ชัดมากนะครับ เนื้อว่านเก่า หลวงปู่ทวดนะครับ เปิดไว้ อ่ะ เปิด สามพัน แล้วกัน มีองค์เดียวนะครับ ต่อมาอีกองค์หนึ่ง องค์นี้เป็นเนื้อเมกะสิทธิ์นะครับ เปิด สามพัน เท่ากันนะครับ เปิด สามพัน เป็นเมกะสิทธิ์ อ่า พิมพ์ปางซ่อนหานะ โอ้โห เนื้อโคตรเขียวเลยนะ เอฟ ซี ปกติเนี่ย ไม่ค่อยได้เจอเนื้อที่เขียวขนาดนี้นะครับ เนื้อเขียวมากนะ ก็น่าจะเป็นวัดอนงนะครับ เขียวถูกใจเลยนะ โอ้โห เอฟ ซี ดูนะเนื้อข้างในนะ ได้เดิมๆนะครับ องค์นี้ได้เดิมๆเลย ถูกใจชื่นชอบนะครับ โทรมาสอบถามได้นะครับ ต่อมาองค์สุดท้ายนะ เป็นพิมพ์หลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์นิยมฐานสูงวัดขวางนะครับ เปิดไว้ วันนี้เอา สามพัน บาทแล้วกันนะครับ เปิด สามพัน บาท แท้ดูง่ายนะครับ ถูกใจชื่นชอบต่อรองราคาได้เลยนะครับ ถูกใจชื่นชอบต่อรองได้นะครับ ชึบชึบก็คลิปนี้นะครับ ก็ต้องขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันเนาะ เอฟ ซี ไม่รู้จะส่องอะไรให้ เอฟ ซี แล้วนะครับ วันนี้ก็ขอปิดกันให้หมดนะครับ เอฟ ซี คลิป อ่า ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ